สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ผู้ใดมักสั่นตอก ผู้ใดมักหาอยู่หากิน มื้อนี้ก็ว่างครับ เลยมีเวลามาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ตอกที่เราใช้ไปโดนๆ นี่ครับ นี่ครับ ใช้ไปโดนๆ บางทีมันก็จะมีเป็นคราบเป็นฟิล์มเกาะตามเส้นตอกนะครับ เป็นสิ่งสกปรก มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดทำความสะอาดมันครับ เพื่อให้ตอกมันกลับมาใสคือเก่า ใช้ได้คือเก่าครับ ก่อนอื่นเราก็มีอุปกรณ์อยู่บ่กี่อย่างครับ มีคัตเตอร์ แล้วก็ตัวนี้ไว้ถ้ารองนิ้วนะครับ ยามขูดตอก คัตเตอร์เป็นคัตเตอร์ที่คมแข็งจักหน่อยครับ แล้วก็จะมีกระดาษทราย ผมก็จะใช้ประมาณเบอร์ 3 เบอร์ 300 หรือ 250 นี่แหละครับ ก็บ่ถึงกับว่าละเอียดแหน่ บ่ถึงกับว่าหยาบนะครับ วิธีการก็คือ หนึ่ง เราขูดปลายตอกออกก่อนครับ ใช้คัตเตอร์คมๆ แล้วก็เอาตัวที่รองนี่ครับ อันนี้มันเป็นถุงมือหนังครับ นิ้วของถุงมือหนัง ผมตัดออกมาไว้ถ้าเหลาตอกให้พี่ให้น้องฤดูกาลนี้แหละครับ นี่ครับ เราค่อยขูดไปที่ปลายมันครับ ขูดแบบนี้นะครับ เห็นบ่น้อเนาะ ครับ ค่อยขูดไปจั่งซี้ครับ ขูดสองสามบาดก็พอแล้วครับ ขูดเส้นต่อไป ค่อยขูดออกไปครับ ค่อยๆ ขูด ขูดไปเรื่อยๆ ครับ ขูดไปจนครบทุกเส้นนะครับ ก็ขูดไปแบบนี้แหละครับ ขูดไปเรื่อยๆ จนครบทุกเส้น บ่ต้องขูดออกหลายนะครับ ขูดออกน้อยๆ พอเอาที่มันเป็นคราบสกปรกนะครับ ที่เป็นฟิล์มเกาะนำเนี่ย มันเป็นราเป็นหยังจั่งซี้ครับ ขูดออก ก็ค่อยขูดไป ขูดออกบ่ต้องหลายครับ นะครับ ค่อยๆ ขูดไป ขูดไปเรื่อยๆ ครับ จนครบเบิดทุกเส้นนะครับ อยู่ในนี่มีจักเส้นก็ขูดไปเรื่อยๆ จนครบเบิดทุกเส้นนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เอามาขูดดูกันเรื่อยๆ ขูดไปเรื่อยๆครับ ขูดเอาแต่ช่วงจากเคิ่งขึ้นไปฮอดปลายนะครับ แค่ช่วงนี้ก็พอแล้วครับ จากครึ่งของตอก มันเป็นงานที่ละเอียดนิดนึงนะครับ ค่อยๆเฮ็ดระมัดระวัง บ่เช่นนั้นน่ะ เส้นตอกเฮามันสิงอหรือมันสิหักได้นะครับ ต้องค่อยๆเฮ็ดใจเย็นๆ นั่งเฮ็ดใจเย็น นั่งฟังเพลงเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ค่อยขูดไป เส้นตอก ตอกคู่นี่ผมใช้ฤดูกาลที่แล้วนะครับ มันก็จะพังแหน่ล่ะครับ เส้นตอกก็แตกไปหลายเส้นแล้ว หักก็มี ปีนี้คือจะปลดประจำการแล้วครับ แต่ว่าเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ด เฮ็ดแบบนี้นะครับ คู่นี้ฤดูกาลที่แล้วก็น่าจะได้ 100 กว่าตัวอยู่มั้งครับ ปลดประจำการแล้ว ค่อยขูดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะครับ จนครบทั้งสองข้าง ครบทุกเส้นนะครับ เวลาเราขูดเราก็คลี่ออกจั่งซี้นะครับ จั่งสิบ่หลงว่าเราขูดไปเส้นใดไปแล้ว ขูดเสร็จปุ๊บ พอเราขูดเสร็จแล้วปั๊บ วิธีการต่อไปครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ครับ กลับกล้องได้แล้วครับ นี่ครับ เราหาพื้นที่เรียบๆ ของผมนี่ใช้เป็นอันเก้าอี้หัวตัดหัวกลมแบบนี้ครับ พื้นเรียบๆ แล้วเราก็วางแนบลงไปเลยครับ วางแนบลงไปที่พื้น จากนั้นนี่เราใช้มือกดลงไปครับ แล้วก็คลี่ออก คลี่ปลายออกจั่งซี้ครับ คลี่ปลายตอกออกที่เราขูดแล้วแหละ ขูดครบทุกเส้นแล้ว คลี่ปลายตอกออกแบบนี้ แล้วเราก็ จากนั้นเราก็ใส่กระดาษทรายครับ พอคลี่ปลายออกปุ๊บ ใส่กระดาษทรายที่เราเตรียมไว้นี่แหละครับ ลูบครับ ลูบขึ้นไป ลูบขึ้น ลูบขึ้นนะครับ ค่อยลูบขึ้นทีละเส้นสองเส้นจั่งซี้ครับ ลูบไปเรื่อยๆครับ ลูบไป ลูบทั้งสองข้างครับ ลูบขึ้น ลูบขึ้น คือเราขัด ว่าง่ายๆครับ เราขัดออก ขัดเศษ ขัดหยังที่เราขูดออกนะครับ คราบสกปรกต่างๆครับ ค่อยลูบขึ้นไปจั่งซี้ครับ ใช้ความระมัดระวังเติบด้วยครับ ไม่งั้นเส้นตอกเรามันจะหักมันจะงอได้ครับ ต้องค่อยๆทำครับ ใจเย็นๆค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆลูบไปลูบไป เสร็จแล้วปุ๊บ สมมุติว่าเราเฮ็ดรอบครบรอบกันแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนด้านครับ เปลี่ยนด้าน ก็ลูบทางนี้นำ ลูบจากกกขึ้นไปปลายนี่นะครับ ลูบขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ลูบให้มันคดแล้วก็คลี่ปลายออกไป ให้มันแนบไปเลยนะครับ มันจั่งสิบ่หัก เราพยายาม ขัดทางเดียวครับ จะขัดกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับนี่ อันตรายครับ เดี๋ยวหัก เสร็จแล้วปุ๊บ สมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ มันก็จะเหลือกกมันบ่ครับ นี่นะครับ ทางด้านกกมันนี่ ให้เราเอาวางใส่กับขาจั่งซี้ครับ วางใส่กับขาปุ๊บ แล้วเราก็ค่อยๆขัด ขัดแบบนี้ครับ ลูบแบบนี้ กดลงใส่กับขานะครับ ก็ลูบจั่งซี้ หรือกดใส่กับพื้นก็ได้ คือเก่าก็ได้ครับ นี่ครับ ขอบตอก ขัดออกให้มันรอบเลยนะครับ ขัดให้มันรอบเลย ค่อยขัดออกไปเรื่อยๆครับ ขัดออกทำความสะอาดออกให้มันรอบปึ๊ดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาสั่นเบิ่ง ก็จะรู้สึกว่ามันใสขึ้น เสียงมันใสขึ้น เสียงมันคือเก่า คือจั่งที่ออก ที่ได้รับมาใหม่ๆนะครับ ครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆ มีแค่สองอย่างนี่ครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ บ่ได้เฮ็ดยาก เราก็บ่ต้องไปซื้อตอกใหม่ ก็เป็นการยืดอายุ เป็นการยืดอายุตอก ได้ใช้ได้อีกหลายปีขึ้นนะครับ ตอกของเราก็สิใช้ได้อีกหลายปีขึ้นนะครับ จากที่ใช้ได้แค่ฤดูกาลเดียว ถ้ามันบ่หักบ่หยัง มันก็จะใช้ได้อีก 2 ปี 3 ปี หรือเป็นหลายๆปีนะครับ จั่งตอกคู่เก่าของผมที่ได้มาผมก็ใช้ 17 18 ปี 18 ปี 19 ปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้คือเก่า ทุกมื้อก็ยังได้หนูคือเก่าอยู่ครับ ก็ ฝากไว้เป็น ความรู้นิดนึง ในการบำรุงรักษาตอกนะครับ ว่า ตอกนี่ คันอยากให้มันอยู่กับเราโดนเนี่ย บ่อยากให้เสียงเพี้ยน ก็คือพยายามอย่า เอาไปตากแดดดู๋ครับ เราผึ่งลมผึ่งหยังไว้ก็พอแล้วครับตอกมันเส้นบางๆหนึ่งผึ่งลมไว้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็ แห้งแล้วครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เก็บเข้า เอาเข้าใน อิหยังที่อากาศเข้าบ่ได้นะครับในลิ้นชักอิหยังก็ได้ครับ ตู้ลิ้นชักตู้พลาสติกอิหยังนี่ มันก็จะใช้ได้โดนขึ้นนะครับ สำหรับผมก็ ขอบคุณหลายๆน้าๆ ที่ซื้อตอกผมไป ก็ มีหลายท่านที่ส่งผลงานมาให้เบิ่ง ก็ดีใจนำอยู่ครับหลายคนที่ได้หนูหลาย เป็น10 20โตก็มีครับ ฤดูกาลนี้ก็ขอฝากไว้อีกแหน่เด้อครับ จะเฮ็ดแบบนี้ครับ เฮ็ดสองแบบครับ จะเฮ็ดด้าม เป็นด้าม แบบนี้ครับ คล้ายตอกธรรมดา ส่วนตอก ติวกับตอกติวเม็ดแตงจะเฮ็ดเป็นด้ามถักแบบนี้ครับ นี่ครับ ส่วนสีส่วนหยังก็เดี๋ยวจะปรับปรุงให้มันสวยขึ้นกว่านี้ครับ อันนี้ก็เป็นตอกติวทั้งคู่ครับปีนี้ สิใช้สองคู่นี่แหละครับ ตัวนี้เป็นตอกสั้น37เซนอันนี้40เซนนะครับ ฤดูกาลนี้ก็คือสิใช้แค่สองคู่นี่แหละครับ ส่วนตัวเก่านี่ก็จะเก็บไว้ครับ ก็จั่งใดก็ ฝากติดตามผลงานแหน่เด้อครับ ปีนี้ก็ อาจสิได้ออกบ่เต็มที่ สิได้ไปแค่เสาร์อาทิตย์นี่ครับก็ติดภารกิจ หลายอย่างเนาะครับ ก็เบิ่งสถานการณ์ก่อน แล้วก็สิหาผลงานมาให้พี่ให้น้อง ได้ รับชมอีกคือเก่าล่ะครับ ขอบคุณครับ